ลาวาบัก ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP เลท7ถ้าใครไม่สะดวกใช้ VIP Server ก็มีระบบ ID Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี toy code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star ชินโดไลฟ์สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง LAZLO นะครับวันนี้ก็พิเศษหน่อยครับวันนี้เราจะมาดู intro นะครับดังที่ผมได้โพสต์ไปในแถบDiscord ของผมนั่นเองนะครับก็ผมไปโพสต์ไปว่ากิจกรรมทำ intro นะครับเงินก็รางวัลก็มีนิดๆหน่อยๆมีรางวัล3ที่นะก็ที่1ได้450 วอลที่2ก็200วอลที่3ก็100วอลนะครับนะก็ถ้าไม่อยากได้ wallet ก็สามารถโอนไปธนาคารได้นะครับแต่อย่างแรกเลยนะครับเวลาลงคลิปไว้นะอย่าลืมใส่ hashtag lazlo intro กับ intro ลาบนะครับนะเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นตามที่ผมค้นหาเนาะก็ผมก็ลองไปดูแวะๆดูแล้วแหละ มีอันไหนถูกใจอะไรมั่งนะครับนะ ก็เห็นไหม2วันที่ผ่านมา1วันที่ผ่านมาอย่างเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ยโหลาโลเต็มตัวเลยเว้ย อินโทรลาโลอันนี้ส่งเข้าประกวดอินโทรโอเค ไหน โอ้โหคุณภาพได้ 240p เนี่ยนะน้อง เฮ้ยไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าคุณภาพมันต้องดีขนาดนั้น มันนิ่มไปว่ะมันนิ่มไปว่ะมันนิ่มไปว่ะยัง ที่หาอะไรมากกว่านี้นะครับผู้ชมแบบหาปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> คือโผล่มาอันเดียวผมก็งงเอ๊ะทำไมมันโผล่มาอันเดียววะ ไหนขอดูหน่อยซิ สำหรับผมนะสวยนะแต่มันกิงมิงแต่ผมชอบนะอย่าอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอินโทราดีแค่เนี้ยโอ้โห เศร้าอ่ะคือเศร้าอ่ะคือมันน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกแต่หายไปไหนวะ มาอันนี้อินโทราหายนานกับ2 day
ตายอีกหนึ่งพี่ตายอีกหนึ่ง
ก็ได้นะก็ได้นะเก็บไว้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  เกมมิ่งไปว่ะเบาไปเบาไปทำไมรู้สึกเศร้าๆเป็นยังวะอยู่ละภูมิใจอะภูมิใจที่สุ่มได้ถึงจะ ถ้าผมเข้าใจความหมายผิดอะความหมายที่ผมเข้าใจก็คือทำคลิปแต่200,000 sub กดจะไปถึง <laughs> เอ้ยเอานะค่อยเป็นค่อยไป มันไม่รู้สึกว่าเป็น intro น้องแต่พี่ชอบนะ
ยัดลูกกระสุนลงในวิปเป็ด ยัดลูกกระสุนลงในวิปเป็ด ยัดลูกกระสุนลงในวิปเป็ด
สไตล์นี้เขาเรียกว่าอะไรวะแบบตัดจบแบบปุ๊บเลยเห็นมาเยอะนะคนทำ intro เนี่ยแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าสไตล์อะไรถามว่าชอบไหมก็โอเคโอเคโอเค ประกวด intro ทำฟอนต์เองยังไงวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นิ่มไปนิ่มไปอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแต่นิ่มนิ่มนิ่มไปหน่อยนิ่มไปหน่อย ถ้ามีเอฟเฟกต์ปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มอะไรก็โอเค ยังไงยังไม่ถูกใจเลยอ่ะโอ้โห มันจะไปไวไหมน้อง ยังโอ้โห40 วิพระเจ้า
ลาวาบัก ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP เลน7
มันไม่จำเป็นต้องเอาลาวาบักก็ได้นะเพราะว่าลาวาบักเนี่ยผมเป็นคนแบบทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับมีแค่นี้เหรอถามจริงมีแค่นี้เหรอนี่7 วันเลยนะเฮ้ย7 วันเลยนะแต่เมื่อวานผมเห็นเยอะมากเลยนะมันหายไปไหนหมดวะ ผมลงไปหาอีกแฮชแท็กหนึ่งท่านผู้ชมก็นี่ก็ขึ้นเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ดู ลองดิ ก็ได้มีอะไรแบบภาพประกอบก็ถือว่าโอเคละ นี่ไงคือบางทีมันไม่ขึ้นไงท่านผู้ชมผมก็งง ทำไมไม่ขึ้นวะ โอ้โห
เฮ้ยทำไมหน้ามันขาวจังวะเออช่างมันเถอะเออช่องพี่เองครับน้องรักเออ
เกือบละเกือบละอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ไงขึ้นมาแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลาโล เบาไปเบาไปเบาไปอะไรเนี่ย Insert very cool intro เกือบละเกือบละอีกนิดนึงหรือว่าผมแบบประกาศในดิสแต่บางที่ยังไม่รู้คือบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่ในดิสไงหรือว่าผมจะให้โอกาสอีกสักรอบวะให้โอกาสแล้วก็เพิ่มจำนวนรางวัลไปพอเพิ่มจำนวนรางวัลอาจจะมีคนสนใจมากกว่านี้ก็ได้ตรงนี้ก็เป็นเลข5นะครับก็เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับนะเพื่อดึงดูดคนที่แบบมีฝีมือนะครับการกระทำเกรียนๆนะครับนะเพื่อที่จะมาทำ intro ให้ผมได้เห็นนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้มันรู้สึกผมแบบความรู้สึกผมนะมัน feel แบบผิดปกติว่ะมันแบบยังไม่สุดผมคิดว่าอาจจะมีคนที่แบบทำได้ feel แต่เขาไม่อยากแสดงฝีมือไง2 เมษายนเจอกันแฮชแท็กอีกอันนะครับ last intro 2 นะครับนะ หวังว่าจะได้นะ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทำ intro ของผมเลยนะครับนะเอาล่ะหวังว่าครั้งหน้าจะมีอะไรจริงๆให้ผมได้เห็นอีกนะครับ บ๊ายบายจ้ะ